3 เคล็ดลับดูแลตัวเองจากภายในเพื่อให้ฝ้าจางผิวสวยหน้าใส วันนี้นะคะเกดมีเคล็ดลับมาฝากซึ่งเป็นการดูแลสุขภาพภายในส่งผลสู่ภายนอกเลย ใครที่อยากจะมีผิวสวยห้ามพลาดเลยนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์ค่ะ กับการดูแลภายในมันสำคัญแค่ไหนต้องบอกว่ามันสำคัญมากๆเลยนะคะ นอกเหนือจากการที่ให้ฝ้าจางแล้ว เป็นการดูแลผิวในระยะยาว ใครที่เจอปัญหาแบบวนซ้ำนะคะ ฝ้าเดี๋ยวมาเดี๋ยวขึ้น สิวเดี๋ยวขึ้นเรื้อรัง หน้าไม่ค่อยดีเลย ผิวแห้ง แล้วก็รู้สึกว่าหน้าหมองคล้ำเป็นประจำ แบบนี้แสดงว่าผิวเรายังมีสุขภาพดีไม่เพียงพอ วันนี้เลยจะให้เคล็ดลับดูแลจากภายในนะคะ วิธีแรกเลย เริ่มจากการดื่มน้ำค่ะ อันนี้สำคัญมากๆ น้ำดื่มนะคะ ใครที่ดื่มไม่ถึงจิบดื่มไม่ได้ตลอดวัน ขาดน้ำผิวจะแห้งขาดความชุ่มชื้น เพราะน้ำคือส่วนสำคัญที่ทำให้ดีท็อกของเสียออกไป และทำให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วย ให้ผิวเราเปล่งปลั่งขึ้น อย่างเกดเองก็เลือกเป็นน้ำแร่ที่ผ่านมานะ เกดก็เคยเจอว่าช่วงที่เราเนี่ยไปเที่ยว บางทีเนี่ยเรากลัวว่าหาห้องน้ำไม่ได้ เดี๋ยวจะปัสสาวะบ่อย ก็เลยดื่มน้ำแบบน้อยมากๆอย่างเช่นช่วงที่เดินทางด้วยรถยนต์ระยะเวลานานๆ หรือว่าจะเป็นเครื่องบินนะคะ พอลงจากเครื่องบินสิ่งที่จับได้เลย หน้าสากหน้าแห้งเลย ใครเป็นแบบนี้ต้องระวังค่ะ หรือใครที่แบบทำงานติดต่อกันระยะเวลานานๆ ไม่อยากลุกจากเก้าอี้ แล้วก็ไม่มีน้ำดื่มประจำโต๊ะนะคะ จะเกิดปัญหาอย่างนี้แน่นอนคือผิวแห้ง เพราะใครที่ทำงานเนี่ย ก็ต้องอยู่ในออฟฟิศเนาะมีแอร์ด้วยเครื่องปรับอากาศแอร์พวกนี้มันจะยิ่งดึงความชุ่มชื้นของผิวออกไปทำให้เราเหี่ยวง่าย ฝ้าก็จะเห็นชัดด้วย ริ้วรอยก็จะมาชัดเจน วิธีที่2นะคะ เลือกที่การรับประทานอาหารเพื่อช่วยเรื่องผิวจากภายใน อาหารที่เราควรเลือกคือมีผักผลไม้หลากสี อาหารที่มีโปรตีนนะคะ โปรตีนในที่นี้ก็อยากให้เน้นย้ำว่าเป็นเนื้อปลาก็ดี ไข่ไก่ก็ดี หรือจะเป็นพวกกลุ่มโยเกิร์ตนะคะ ธัญพืชก็ได้ พวกนี้ส่งผลกับผิว เพราะว่ามันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ โปรตีนก็ทำให้เราไม่เหี่ยวแห้ง แล้วก็ยังเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวด้วย ลองเลือกทานให้ดีค่ะ และตัดลดสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ออกไป เช่น น้ำตาล ของหวาน ของทอด หรือจะเป็นอาหารที่แปรรูปพวกไส้กรอกลูกชิ้นแฮมนะคะ ไส้กรอกอีสานอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยเกิดประโยชน์กับเรา ก็ควรจะตัดทิ้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรืออาหารเวฟอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ดีทั้งนั้น ลองเปลี่ยนดูนะคะ และข้อที่3ให้ปรับเปลี่ยนนิสัยการนอน ใครที่นอนน้อย นอนไม่พอ นอนไม่ถึงนะ ไม่ถึง 6-8 ชั่วโมงนอนไม่มีคุณภาพนั่นเองจะทำให้ผิวเราแห้งเหี่ยว แล้วก็เกิดฝ้าได้ชัดขึ้น เพราะว่าการนอนเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราฟื้นฟูตอนนั้น สังเกตดูว่าคนอดหลับอดนอนน่าจะร่วงโรยและอิดโรย ตาก็คล้ำด้วย และผิวเราก็จะดูไม่ดีด้วย ค่ะ ลองปรับดูนะคะ จากภายใน 3 ข้อนี้จะช่วยให้ผิวของเราดูดีในระยะยาว รวมไปถึงสุขภาพเราก็จะดีไปด้วยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYนะคะสำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่เกดอยากแนะนำ 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนจากKETHY รีวิวจากลูกค้าผู้ใช้จริงจะบอกเลยว่า ฝ้าจางเห็นผลปลอดภัย ไม่กัดลอกผิวไม่บาง หน้าไม่แสบแดง ตัวแรกเลยนะคะ ที่แนะนำเป็นตัวบำรุงค่ะ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYตัวนี้ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ช่วยเติมน้ำให้ผิวด้วย คนที่มีอาการแพ้สารมาอาการที่ทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้า แนะนำเลยนะคะ เซรั่มตัวนี้ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยรับบำรุงได้เต็มที่ทาครั้งแรกเราจะรู้สึกเลยว่าเนื้อเซรั่มมันซึมฟึบเข้าไปบำรุงถึงข้างใน แล้วก็มีความกระชับ ผิวกระชับเรียบตึง รวมไปถึงอาการแพ้สารอาการระคายเคืองก็ดีขึ้นด้วย โดยเซรั่มจะทาเช้าเย็น เช้าทาบางๆตามด้วยกันแดด ระหว่างวันก็อยากให้เน้นย้ำนะคะ ซ้ำกันแดดเข้าไป ก่อนนอนเราล้างหน้าเสร็จทาเซรั่ม2รอบค่ะ รอบแรกทั่วใบหน้ารอบ2ทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระ ร่วมกับการทาบีบีกันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกตัวนี้ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม แล้วให้ความออร่ากระจ่างใสด้วย สุดท้ายนะคะ สบู่สมุนไพรแนะนำชุดนี้ค่ะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ